สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซบค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้บ่มีงาบ่มีถั่วดิน ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์แทนเด้อค่ะ มาค่ะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะสุผู้สุคน ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อมาเด้อข้าว <laughs> ข้าวเหนียวติดมือสองกระสอบ มามาค่ะ ใส่อันไอ้นี่ด้วยเด้อืม มาค่ะ อืมแซ่บมาก อืมส้มปลาทอดผสมพี่น้องทอดผสมหมูแบ่งให้ <laughs> อืมแบ่งให้ครึ่งตัว เอาส่วนหางผมได้ให้ก็ได้ <laughs> อันผู้เจ้าของกินหัว <laughs> ค่ะ อืม อืมแซ่บมาค่ะ
หนูไม่รู้ว่ามีขวดอะไรแต่ว่ามันหนักเลย
อืมมากินแบบแซ่บเหมือนกันนะคะอืมชอบมากพริกอืมอืมแซ่บตัวล่ะโอ้เนื้อปลาแน่นจังเลย ปลาส้มเอามาหนึ่งคือแซ่บเนาะอืมอันนี้เพิ่นทอดเพิ่นทอดให้มันเป็นเพิ่นทอดให้หรอกเพิ่นทอดกินเองบัดนี้เราแวะไปหาอั่นหาเพิ่นซะเด้หมู่ก็เลยหักให้ได้กินแล้วบ่วะนะหักแบ่งให้หมู่ <laughs> ขอบคุณนะคะเพื่อนเอ๋ หักส่วนหางให้หมูกินพร้อม <laughs> แซ่บ น้ำไหลลงข้างล่างไว้ อืม ซุปอัน ใช่เลยค่ะ อันนี้นะคะทุกคน น้ำปู อืม แซ่บเข้มข้น ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เข้ากันอยู่เด้ ปกติต้องเป็นง่า ง่าหรือว่าอัน ถั่วถั่วดินนะคะถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงนะ โอ้แซ่บใส่อันเม็ดมะม่วงหิมพานต์มั่นค่ะ แซ่บกว่าอีกมัน <laughs> อืม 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 คือเจี๊ยบสด อืม เนื้อแน่นมากเลยอืม ส้มปลาตะเพียน อืม อืม แซ่บมาก ข้าวเบิดติ๊บ เมนูข้าวเบิดติ๊บ ยัมมี่ อืม